เอาครับ จากเบิ้งเขาน้ำมืดแล้วมาเบิ้งเขาของ มะลิร้อยห้านะครับ ผู้อื่นเขาเบิ้งย้ำ แดดอ่อนๆครับเบิ้งหนาผีบ้าย่างเบิ้ง ย้ำสิครับ ฉีดฮอร์โมนบ่ดีปานใดครับปีนี้ครับ ฮอร์โมนบ่ถึงนะครับผมก็เลย ใส่ปุ๋ยสูตรเอาครับ แต่บ่รู้ว่าที่หนักได้ส่วนบ่ โอ้ บ่ได้เกือบบูดมาครับ ขี้ตม จังอยู่จังอยู่ เบิ่งสภาพทางครับโอ้ ถือว่า ท่วมหัวบ่ได้นะครับยืนถึงโคกระดานะ เขาก็ บ่งามปานใดครับ ขี้ได้ไล่ครับ เขาบ่งามครับ เขาขี้ได้ไล่ครับ ถ้าเขางามนี่โอ้ย นอนยิ้มแล้วครับปะนะ อันนี้เขาขี้ได้ครับ นี่ครับ อันนี้เขาหยอดนะ อันนี้มะลิร้อยห้าเขาหยอด ใส่รถ แทรกเตอร์น้อยครับ ใส่กงครับใส่กงหยอด ตัวนี้ใส่ระบบ นั่นครับระบบมือครับ วานครับตัวนี้ ตัวนี้เกียรไหมครับโอ้ ถ้าเฟียงแบบนี้ผมกะ ทุนกับน้ำมืดด้วย เพราะมันเป็นหนาเกียรไหมเนาะผมกะ ย่านมันติดครับ ปูถือใส่อันรอบอยู่ครับ ผู้เฒ่าแล้วก็มายามยามมื้อเช้า พอได้ ปิ้งพอได้นั่นเนาะ แต่นี่โอ้สุดยอดครับ หวง ผมตีไว้ แต่มันติดอย่างเดียวมันตายภายนะครับ ไม่รู้ว่าในกล้องเห็นบ่ เผลอๆอาจจะได้เอาดินไปตรวจครับ โอ้อันนี้ก็มีครับหม่องบ่งามก็มี ก็มีหม่องเกตคูคะน้าออกมันบ่งาม บ่งามก็บ่เป็นหยังครับบำรุงได้ เดี๋ยวปีหน้าใส่ตัวปรับสภาพบำรุงดิน ดีๆ พยายามฟื้น มันเป็นนาเกตไหมครับต้องเข้าใจว่าเขาที่มาตีใส่กันเลยมันบ่ได้ครับปีนี้ ตัวนี้มันเข้าหยอด โอ้หมากขี้กากสูดยอดขนาดพี่น้องเอ้ยปีนี้ แต่ขนาดข้าวมะลิครับ มันยังสูง พอกับข้าวมะลิพี่นะ โอ้อีพ่อข่อย ข่อยแล้วว่าแม่นมันดับครับ โอ้ปีนี้เหลียงครับอัศจรรย์เลย โอ้ถือว่าใช้ได้ครับ นี่ครับ ตัวนี้บ่ขึ้นนะ มันเป็นดินดาดนะครับ อาจจะบ่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย ก็บ่เป็นหยัง บ่ได้ซีเรียสครับ ผมว่า อาจสิบ่ได้ครับช่วงนี้ เพราะหนึ่งมันเป็นดินดากเราไถเราเกรดไปพู้นครับ เกรดหนาปีแรกครับบ่เป็นหยัง อันนี้ก็ตายพายอีกครับ โอ้ ตายครับ ถ้าแบบนี้บ่ดีเลย ปล่อยตายหลายๆก็บ่ดี ครับโอ้ เพิ่นบ่ปลูกข้าวครับเพิ่นปลูกลาเวนเดอร์ครับ ผมบ่ได้ปลูกข้าวนะผมปลูกลาเวนเดอร์ครับอันนี้เป็นอีเตี้ยหยอดนะครับ เตี้ยหยอด เหลียงเอ้อเฮ้อครับโอ้ เตี้ยหยอดผสมกอขอหกครับ <laughs> กอขอหกดำครับ โอ้ น้าผมนี่เฮ็ดสุดๆครับ งามครับ โอ้บ่งามปานใดเว้ย เขาผู้ใดงามบอกให้เด้อครับ แต่เขาผมบ่งามครับ ขี้ร้ายเว้ย เขาผมขี้ร้ายครับ โอ้ไปพี่ดีกว่า เขาผมนี่บ่งามครับเขาขี้ร้ายครับ ผู้ใดเฮ็ดเขางามก็ ช่วยแนะนำกันนะครับ แต่ผมเฮ็ดบ่งามครับผมเฮ็ดขี้ร้ายๆครับ โอ้ เบิ่งแล้วส่ายหัวไปเขาขี้ร้ายโพดเว้ย บ่งามนะ ผู้อื่นเขาเพิ่นงามกว่านี้ครับ ถือว่า เติมหนึ่งครับ โอ้ โก้ ขนาดลาเวนเดอร์ครับ ปลูกดอกไม้ครับปีเนี้ย พายางเบิงยางเลาะ ครับ เขาเพิ่นเลี้ยง นั่นนะครับ มันบ่เกี่ยวง่ายหรอกครับเขาเพิ่นครับ เพิ่นถ้าเกี่ยวพร้อมเขามะลิครับ แล้วก็ โอ้ ไอ้นี่บ่กะลานะครับ เขาโอ้ ยางเบิ่งเขาเพิ่นครับ เขาของขี้ไร่ครับปลูกดอกไม้ครับ พันธุ์พิเศษครับพันธุ์พิเศษ พันธุ์ สุดยอดครับ พันธุ์ดอกเหลียงครับพันธุ์ดอกเหลียง พร้อมเกี่ยวแล้วครับเหลียงแล้ว จังอยู่ปีนี้ เอาครับ คลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ครับ คลิปหน้าพบพ้อกันไหมครับ เดี๋ยวที่พาชมบรรยากาศเรื่อยๆครับ อันนี้ของเพื่อนนะครับเพื่อนวาน ปีหน้าอาศัยหยอดครับปีหน้า ถ้าหยอดไหวนะ หยอดบ่ไหวก็ซื้อแนวนั่งซะละเฮ็ดแนวนั่งครับ เฮ็ดไปซะละ โอ้โกละปีนี้ งามอยู่ นี่ครับ เขา เจ้าของ ขอหยอดครับขอหยอด ผ้าบาดดิสั้นเนี่ยเลยโอ้ บ่มีไม้กันศอกกันสั้นครับ ท้ายดิบๆครับท้ายแบบบ้านๆเลย โก้อยู่ซ้ำเลย ทดลองไว้ทดลองไว้ครับเดี๋ยว ปวดมานะ ไปดูใกล้เกี่ยวเขาเดี๋ยวมีคลิปลง ให้เบิ้งเรื่อยๆนะครับ แต่ตอนนี้ ไม่ไหวแล้วครับฮ้อนแดดครับ บ้าดิครับไม่อยากให้ตากแดด โอ้ เอาไว้เท่านี้นะครับ พบกันในคลิปหน้า ว่าจะฮอดสิบนาที อาจจะ ฮอดพอดีมั้ง สิบนาที เขาก็งามๆครับ โกโก้เลย ตามสไตล์ครับตามสไตล์ ที่บ้าเฮ็ดนาครับ ปีนี้บ่ได้บำรุงดูแลปานใดครับบ่งาม พื้นเขางามกว่านี้ครับ ของเจ้าของชีไร่ครับ เขาบ่พอปุ๋ยครับ ใส่ปุ๋ยรอบเดียวเลยนะครับ โก้ได้ล่ะ ใส่รอบเดียวก็ได้ เอาไปทางนี้นะครับ